ลองกันหน่อยครับ ข้อตกลงการร่วมลงทุนประสบความสำเร็จ
ต้องเป็นพิธีการขนาดนี้เลยเหรอ
เมื่อกี้ผอ.สวี
เขาอยากให้นายไปทำงานด้วยเลยสิเขาชอบนายมากเลยนะ
แล้วพี่อยากให้ผมไปไหมครับ
ไม่รู้สิ นายมีหน้าที่การงานของตัวเองมีทางเลือกของตัวเอง เลือกเองดีที่สุด
ถ้าอย่างนั้นพี่หึงหรือเปล่าครับ
ก็ไม่นี่ฉันไม่ชอบกินน้ำส้มสายชูมันเปรี้ยวไม่อร่อย
ไม่หึงจริงๆเหรอครับ
ถ้าพี่สาวคนนี้ได้หึงขึ้นมา มันร้ายแรงมากเลยนะ
ร้ายแรงยังไงครับ
ฉันไม่บอกหรอกกลัวว่าถ้าฉันบอกไปนายจะวิ่งหนีนะสิ
พูดมาสิครับ ตอนนี้จับไว้แน่นแล้ววิ่งหนีไม่ได้หรอกครับ
อ๋อ งั้นฉันต้องคิดสักหน่อยแล้วว่าจะลงโทษนายด้วยที่ไหนดีคืนวันนี้นายต้องทำงานบ้านทั้งหมดคนเดียวเลย ตามนั้นนะไม่มีโอกาสยื่นอุทธรณ์
ฮีอินอี้เคอนี่พี่วางแผนเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม งั้นผมไม่กลับแล้ว
ไปได้แล้วไปขับรถได้แล้วโซฟาสีไป
ไม่ ผมยัง สวัสดีวันหยุดครับ
อรุณสวัสดิ์ นานแล้วที่ไม่ได้ตื่นเองแบบนี้
ผู้จัดการอินในที่สุดก็ดูรั่วการร่วมลงทุนครั้งนี้ได้แล้ววันหยุดสุดสัปดาห์ใหม่เอี่ยมนี้เราควรจะวางแผนได้ดีกันไหมครับ
นายอยากทำอะไร
เฉินมู่เซินกลับบ้านเกิดไปหาแม่ครับ
แล้วยังไงล่ะ
ผมนอนพื้นมาตั้งหลายวันปวดหลังไปหมดแล้ว เราควรจะใช้เตียงที่บ้านให้เป็นประโยชน์หน่อยไหมครับ
นายจะทำอะไรเนี่ยฉันยังไม่ได้แปรงฟันเลย
ผมอยากผิดกติกาครับ
ไม่
มันนี่เลย
ไม่ได้ฉันจะลุกจากที่นอนแล้ว
เอ้ย
ฉันมีเขากวางนะ
อะไร นั่นไม่ใช่เขานะครับมาขวิดผมทำไม พี่ต้องทำผมต่อใช่ไหมครับ อี้เคอ
ทำเกี๊ยวสิ
พี่จะทำเกี๊ยวเพื่อให้รางวัลผมใช่ไหม
อยากกินไหม
พี่ทำอะไรผมก็อยากกินหมดแล้ว ว้าว อี้เคอ
เอ๊ะ
ผมบอกได้เลยว่ามันเหมือนกับพี่มากเลยอะ
ฉันตั้งใจทำไง
ผมถ่ายรูปพี่กับมันดีกว่า ดื่มน้ำสิครับ
อ้าวยกขาขึ้น เอ๊ะการวาดของฉันไม่เลวเลยใช่ไหมะ
พี่เป็นอัจฉริยะหรือเปล่าเนี่ยฮะระบายเพิ่มสัก2 จุดสิครับถึงจะสวย
อ๋อเหรอ
อันนี้
ไม่นี่
เข้ากับสีผิวพี่มากเลยนะครับ <laughs> ฉันแค่ต้องการคนธรรมดาอย่างเธอ
อ๋อ
คนที่สดใสและดูผ่อนคลายราวกับยามเช้าบนภูเขา คนธรรมดาที่ร่าเริงบนทางรีบเร่งสู่เมืองโบราณ อบอุ่นแต่ไม่แผดเผาปกคลุมทั่วผิวกายฉัน ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ตั้งแต่ป่าสู่ห้องหนังสือ คำถามคำตอบทั้งหมดแสนง่ายดาย ฉันแค่ต้องการคนธรรมดาอย่างเธอ สร้างอนาคตไปด้วยกันบนเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย
โรแมนติกจัง
ใช่ไหมครับ
นี่ ทำไมวันนี้นายถึงเอาแต่ถ่ายรูปฉันน่ะ
เพราะผมเพิ่งรู้ว่า ในโทรศัพท์ผมไม่มีรูปสวยๆของพี่เลย
แล้วตอนนี้มีหรือยัง
มันก็มีนะครับ แต่ว่ายังขาดบางอย่างไป
ขาดอะไรเหรอ
ขาดรูปคู่ของเราไงครับ
นั่นสิ พวกเรายังไม่เคยถ่ายรูปคู่กันเลยนี่นาถ่ายตอนนี้เลยมา
พี่โอเคใช่ไหมครับ
โอเค ฉันไม่เป็นไร ทำไมนายถึงได้รื้อหน้ายิ้มนั้นออกล่ะ
พี่ห่มก่อนนะครับเดี๋ยวจะไม่สบาย ในนี้มีถุงร้อนอันเล็ก นวดดูนะครับพี่แปะไว้บนท้อง อันนี้ครับน้ำตาลทรายแดงร้อนระวังลวกนะครับ ถ้าพี่ปวดจนทนไม่ไหว นี่ยาแก้ปวดนะครับ
ทำไมมีอุปกรณ์ครบขนาดนี้
เมื่อกี้ผมหาในอินเทอร์เน็ตนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก นายจดอะไรอยู่นะ
ผมจะจดไว้ว่าเดือนหน้าตอนไหนที่พี่กินน้ำเย็นไม่ได้นะ
แค่นี้ก็ต้องจดด้วยเหรอ นายกลับมาแล้วเหรอ ฉันง่วงมากเลยนอนก่อนนะ
ราตรีสวัสดิ์
อีเขอ พรุ่งนี้ว่างมาโรงพยาบาลไหม
ดื่มให้หมดนะเซ็นสัญญาพรุ่งนี้ถึงจะราบรื่น นายกลับมาแล้วเหรอ
ทำไมพี่อยู่บ้านล่ะไหนว่าจะกลับช้าไง
เพราะว่าคิดถึงนายไง
พี่รู้เรื่องหมดแล้วเหรอ
ฉันโทรหาป๋าเฉินแล้ว แค่คิดไม่ถึงว่า เรื่องของนายฉันจะรู้มาจากปากบุคคลที่สามนะ
ขอโทษนะ
ครั้งนี้ฉันช่วยเก็บกลับมาครั้งหน้าอย่าทิ้งซีซัวนะ นั่งเถอะ จำได้ว่า ครั้งแรกที่นายให้ฉันดูภาพร่าง นายบอกฉันว่า นี่คือความแตกต่างของความฝันกับความจริง ถูกยกยอ อาจได้มาด้วยการคุกเข่าขอร้องอยากยืนหยัดเพื่อรักษาศักดิ์ศรีก็อาจจะถูกกดดันทำได้แค่เก็บไว้ชื่นชมเอง
ไร้สาระมากเลยใช่ไหม
ไม่หรอก จำได้นายเคยบอกว่า นายเลือกที่จะยืนหยัด รักษาศักดิ์ศรีของตัวเองไว้ที่จริงฉันเองก็รู้นะว่าโลกใบนี้น่ะ การเป็นคนปลิ้นปล้อนแล้วไหลตามน้ำมันง่ายที่สุดในการปรับตัวให้เข้ากับโลก แต่เมื่อผ่านความเจ็บปวด แล้วยังสามารถรักษาใจที่ใสซื่อไว้ได้อ่อนน้อมแล้วยังมีเมตตา นี่คือคนที่มีจิตใจเข้มแข็งจริงๆเป็นสิ่งที่นายแตกต่างจากคนอื่น ไม่เป็นไรนะ
ช่วงนี้พี่มีเรื่องตั้งมากมายยังต้องมาดูแลความรู้สึกผมอีก
ฉันจะบอกข่าวดีกับนาย ดีเจอลินน่ะยอมรับการรักษาแล้ว ดังนั้นจากนี้ ฉันก็จะอยู่เป็นเพื่อนนายได้แล้ว กินข้าวเถอะ นี่นะคือเมนูสารพัดไข่ที่ฉันเตรียมเอาไว้ให้นายเลย
ไม่แนะนำหน่อยเหรอ
อ๋อ อันนี้คือพริกหยวกผัดคนเลวกินมันไปแล้วพลังงานลบๆก็จะหายไปหมดเลย อันนี้คือที่ฉันชอบที่สุดเลยนะ
มะเขือเทศผัดไข่
อันนี้ก็คือ กวงซีผัดอี้เคอ ผูกพันลึกซึ้ง <laughs>
ว่าง่ายแล้วนอนนะพรุ่งนี้เช้ายังต้องทำงานอีก
กอดหน่อยนะ
ถ้าพี่ทำผมไขว้เขวมันจะแย่เอานะ
นายรีบไปทำงานเถอะ
ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์